Soft Matte Skin Powder Foundation ทางแกมเนี่ยมีรอยอยู่นะ ผิวสวยมากดูจากในกล้องนะคะ เพื่อนๆเห็นความเป็นงาน Soft Matte ปะอันนี้คือยังไม่ตื่น อันนี้คือตื่นแล้วนอนพักผ่อนครบสิบชั่วโมง เออ ให้งานผิวสวยเลยนะคะ เหมาะกับการใช้งานเดี่ยวๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงรองพื้นนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แกมกลับมาพร้อมกับรีวิว แป้งพัฟผสมรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดจาก Meilinda นะคะ แกมมาเป็นคนที่มีผิวมัน แต่ว่าผิวขาดน้ำแล้วก็รูขุมขนกว้างนะคะ ได้ทำการ test คุณน้องคนนี้เนี่ยมาเกิน ห้า ครั้งทุกคนจะมาทำรีวิวเหมือนเดิมเลย แกมจะมารีวิวเนื้อเขาเฉดสีเขาการคุมมันความติดทนนานนะคะ ติดแมสไหมนะ รวมถึงบอกวิธีการใช้งานของเขานะคะ แล้วก็แชร์เทคนิคนะคะ การลงแป้งพัฟของแกม ลงแป้งพัฟยังไงไม่ให้แป้งพัฟเป็นคราบนะคะ ในส่วนของแป้งพัฟผสมรองพื้นนะคะ ที่เราจะนำมาพูดถึงในวันนี้เนี่ย คือ Meilinda Soft Matte Skin Powder Foundation มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก ทางแบรนด์เขาเคลมมาว่าแป้งตัวนี้เนี่ยจะมีเนื้อ soft matte เนื้อละเอียดแบบแป้งสไตล์ญี่ปุ่น ให้การปกปิดแต่ดูเป็นธรรมชาติ ให้ผิวเนียนนะคะ คุมมันติดทนล็อกผิวสวยยาวนานตลอดทั้งวัน จากความติดทนนานแล้วนะคะ เขายังบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะมอบความชุ่มชื้นให้ผิวยาวนานนะคะ ด้วยความที่ว่ามีส่วนผสมของไฮยาด้วยนะคะ ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ มีความเป็นสีไข่ไก่นะคะ ตาตรงนี้นะคะ เขาจะมีการปั๊มฟอยล์นะคะ จับถนัดมือ แล้วก็ไม่ได้ดูกองแกงนะคะ กระจกซึ่งใช้งานได้จริงเปิดมาข้างล่างนะคะ เราจะเจอกับพัฟนะคะ แล้วก็มีตาปั๊ม Meilinda นะคะ แป้งพัฟของ Meilinda รุ่นนี้มีวางขายอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่เฉดสีนะคะ ว่าสี ศูนย์หนึ่ง นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิวขาวมากถึงขาวอมชมพู สี ศูนย์สอง Sand เหมาะสำหรับคนที่มีผิวขาวเหลือง สี ศูนย์สาม เหมาะสำหรับคนที่มีผิวปานกลางถึงผิวสองสีนะคะ และสี ศูนย์สี่ นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิวเข้ม undertone เหลือง สี ศูนย์หนึ่ง เนี่ยกับสี ศูนย์สอง นะคะ น่าจะเป็นสีที่เข้าทางแกมมากที่สุด อ่ะทุกคนแกมท้าให้ทุกคนนะ เปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะ เอาจริงๆคือเบอร์ ศูนย์สอง เนี่ยค่อนข้างตรงกับสีตัวแกมเลย แต่แกมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมด้านเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันดูแบบมันดูผ่องกว่า วันนี้แกมก็เลยจะใช้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ให้ทุกคนดูใช้แป้งพัฟคู่กับรองพื้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ง่ายต่อชีวิตแกมนะคะ คือน้องเขาจะซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็ไม่ค่อยมีอาการเป็นคราบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แกมใช้แป้งพัฟเดี่ยวๆนะคะ แกมจะต้อง concern หรือว่าคิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่แกมลงก่อนหน้าที่จะลงแป้งพัฟเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มนะคะ หรือว่าครีมกันแดดนะคะ คนที่มีรูขุมขนกว้างเหมือนแกมีอาการผิวขาดน้ำมีรอยแห้งอะไรอย่างเงี้ย เซรั่มที่เพื่อนๆใช้เนี่ยอยากให้แบบมีความเบาบางนิดนึง ไม่ได้เนื้อหนาจนเกินไปนะคะ เช่นเดียวกันกับครีมกันแดด ให้เน้นอะไรที่ ซึมไวๆหายวับไปกับผิว ไม่ทิ้งแบบเนื้อหนาๆไว้บนผิว เนื้อเซรั่มที่แกมเลือกใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ ไม่ได้หนาจนเกินไป คือเวลาเกลี่ยแล้วเนี่ยมีความเบาบางกับผิวมากๆ เพิ่มความชุ่มชื้นด้วยนะคะ แล้วแกมอะใช้เซรั่มตัวนี้มาเป็นปีๆแล้วนะคะ รู้ว่าน้องเขาจะไม่ไปเปลี่ยนเนื้อรองพื้นหรือว่าเปลี่ยนเนื้อแป้งพับนะคะ ครีมกันแดดที่แกมเลือกใช้สำหรับผิวแกมเนี่ย แกมจะใช้เป็นครีมกันแดดเนื้อเจล เพราะว่าซึมเข้าสู่ผิวง่าย แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไม่ทิ้งเนื้อหนาๆไว้บนผิวแกมเท่าไหร่นะคะ เมื่อสามารถซับความวาว ความ glow นี้ออกก่อนได้นะ แค่อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าโอเคตัวเองมี option ที่สามารถซับผลิตภัณฑ์ออกได้นิดนึงนะคะอ่ะผิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แกมจะแตะนะคะ แล้วก็ปาดน้องเขาออกนิดนึง เพื่อนๆจะเห็นนะว่าคางแกมเนี่ยมีรอยอยู่นะ พัฟอันนี้เนี่ยเหมือนจะชื่อว่าแกมขอดูแป๊บนะคะ Better Skin Powder Puff สามารถซื้อแยกได้ในราคา แปดสิบเก้า บาท ใช้พัฟแบบแห้งก็ได้นะคะ หรือว่าแบบเปียกก็ได้เขาทำให้แป้งอ่ะมีความเนียนติดผิวกลืนเข้าสู่ผิวแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเลยอ่ะทุกคนดูสองฝั่ง ความแตกต่าง เพื่อนๆเห็นความเป็นงาน soft matte ปะผิวสวยมากแล้วเพื่อนๆดูก็คือปกปิด ผิวเนียน เบลอรูขุมขนตรงนี้ของแกมอะคือสวยมากๆเลยอะแล้วก็ไม่มีอาการจับกับ รอยแห้งๆใดๆนะคะ มีความเป็นงาน soft matte แบบที่เขาพูดจริงๆนะคะ แล้วก็ผิวสวยมากดูจากในกล้องนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงอีกฝั่งหนึ่งให้จบนะคะ นี่นะคะคือผิวของแกมหลังจากลงแป้งพับ Meilinda ไปแล้วสองชั้นนะคะ งานผิวที่ได้เป็นประมาณนี้เลย เหมาะสำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้างๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีรอยแห้งๆผิวขาดน้ำนะคะ เป็นงานแป้ง soft matte ที่มีความละเอียดกลืนเข้าสู่ผิว ให้งานผิวสวยเลยนะคะ เหมาะกับการใช้งานเดี่ยวๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงรองพื้นนะคะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงใต้ตาแกม คือให้การปกปิดแบบเออ medium ถึง full coverage ตามที่เขาบอกจริงๆนะคะ เวลาลงไปแล้วไม่มีอาการ เป็นคราบใดๆนะ ผิวยังดูเนียนอยู่เนี่ยอันนี้คือยังไม่ตื่น อันนี้คือตื่นแล้วนอนพักผ่อนครบสิบชั่วโมง เออ พวกรอยเพื่อนๆเห็นปะว่ารอยดำๆของแกมเนี่ยก็มีการจางลง รอยแดงๆก็มีอาการจางลงนะคะ เนียนละเอียด ทีนี้นะคะ เดี๋ยวแกมจะไปแต่งหน้าให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวความติดทนหน้าแล้วก็การควบคุมความมันของน้องเขากันค่ะ ตอนนี้ที่แกมถ่ายอยู่นะคะ เป็นเวลาเย็นอยู่เลยทุกคนหกโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวไงนะคะ แกมไปใช้ชีวิตสักประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวแกมกลับมาอัปเดตกับเพื่อนๆอีกรอบนึงค่ะ กลับมาเจอกับแกมอีกแล้วค่ะ ล่าสุดเจอไปเมื่อตอนหกโมงครึ่งเนาะตอนนี้นะคะ เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งแล้วค่ะทุกคนนี่คือผิวแกม ตั้งแต่เช้าอ่ะรู้สึกเลยว่าเออแป้งเขาอ่ะสีไม่ drop เวลาเหงื่อออกนะคะ จะทำให้หน้าแกมอ่ะดูผ่องดูวาว ดู glow ใต้ตาแกมเนี่ยมีแค่เส้นตรงนี้นะคะ แต่ว่าที่เหลือๆอยู่ตรงนี้เนี่ยคือแป้งพับหมดเลย แล้วก็แก้มแกมนะคะ มีหลุดไปบ้างนะ แต่ก็ยังยังเห็นที่ปัดแก้มอยู่อะตรงจมูกแกมนะคะ ให้ทุกคนดูนี่คืองานผิวตรงช่วงจมูกปกปิดได้เหมือนเมื่อเช้าผ่านมาเจ็ดชั่วโมงนะคะ เวลาแกมซับหน้าออกมาหนึ่งฝั่งนะคะ นี่ ว้าว ไม่เคยซับหน้าออกแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่หลุดจริงเหรอวะ เฮ้ย มันยังอยู่จริงเหรอ ปกติเวลาแกมซับหน้าออกแล้วอะแกมไม่ค่อยชอบเติมแป้งเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าจะเป็นแป้งที่เติมซ้ำได้โดยที่แป้งอะจะไม่แคร็กนะคะก็ปาดให้ทุกคนดูเลย เพื่อนๆเห็นป่าวว่า คือด้านเนี้ยเขาจะมีความเงาออกมานิดนึงนะคะ พอแตะไปอะเหมือนเขาช่วยดูดความมันไปอีกอะรู้สึกว่าพอแกมลงชั้นนี้ไปนะคะ ตรงคางๆแกมเนี่ย มันจะเริ่มเป็นจุดๆขึ้นมาแบบเล็กน้อยอะ แกมจะใช้นิ้วถูเอานะคะ มันเล็กมากเพื่อนๆแบบ ไม่น่าจะมองเห็นอะ ก็ค่อยๆตบๆแล้วก็เนี่ยเฉพาะจุดไปนะคะ เพื่อนๆเห็นผิวกันปะนะคะ คือผิวของแก้มนะคะ หลังจากลงน้องเขาไปอีกหนึ่งรอบนะคะ บอกเลยว่าผิวดูสวย แล้วก็ดูเนียน มากๆทุกคน มาถึงการรีวิวความติดทนนานของเขานะคะ แกมอะใช้แป้ง Soft Matte Skin Fit ของ Meilinda มาหลายครั้งมากๆ ใช้กับพวกรองพื้นคอนซีลเลอร์นะคะ เขาเนี่ยสามารถล็อกรองพื้นแล้วก็ล็อกคอนซีลเลอร์ได้ดีมากๆ ก็นอกจากจะช่วยทำให้พวก base ที่เราลงไปแล้วมีความติดทนนานบนผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้เดี่ยวๆได้เลยทุกคน คือใช้แทนรองพื้นได้เลย แล้วก็ใช้แทนคอนซีลเลอร์ก็ได้ เพราะว่าเขาล็อกผิวแล้วก็เกาะผิวดีมากก่อนหน้านี้เนี่ยแกมได้ใช้น้องเขา สิบสอง ชั่วโมง เป็นวันที่วันนั้นเนี่ยโหแกมยุ่งมาก ในห้องแอร์ด้วย เจอไอร้อนๆทำอาหารด้วยนะคะ ออกไปข้างนอกประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตนานยาวมาก ทาตั้งแต่ สี่โมงเย็นจบที่ตีสี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ อันนี้แกมออกไปข้างนอกประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ นี่คือแป้งพับที่หลุดออกมานะ ก็อันนี้นะคะ วันนี้เลยออกไปข้างนอกนะคะ ไม่เกิน สิบห้า นาที เขามีแป้งหลุดออกมาทั้งสองตัวแหละ แต่ว่าความดีความเด่นของ Soft Matte Skin Fit นะคะ แป้งหลุดอะเขาไม่เป็นคราบ จะกลืนเข้าสู่ผิวเหมือนแค่ว่ามีความมันออกมาตรงช่วงจมูก จะไม่มีอาการเป็นคราบ ไม่มีอาการเป็นเส้นๆใดๆเลยนะคะ บนผิวแกม แล้วก็ที่ปัดแก้มของแกมอะเหมือนหลุดออกไปเล็กน้อย แต่ที่ปัดแก้มอะยังเหลืออยู่ แล้วก็ยังดูมีสีสันอยู่ ยังเกาะอยู่บนผิว ต่อไปมาพูดถึงเรื่องการควบคุมความมันของแป้งพัฟตัวนี้นะคะ การคุมมันเนี่ยอยู่ในห้องแอร์ถ้าอยู่ในห้องแอร์เดียวอะบอกเลยว่าความมันเนี่ยออกมาแบบน้อยมากๆ ถ้าอยู่ในห้องพัดลมนะคะ ความมันออกมาเห็นชัดๆเลยเนี่ยคือช่วงประมาณชั่วโมงที่หก หลักเลยเนี่ยความมันเนี่ยจะออกมาก่อนตรงช่วงจมูกนะคะ ก็ที่จะออกตามมานะคะ ก็คือตรงช่วงหน้าแก้มนะคะ ช่วงคางกับช่วงหน้าผากเนี่ยความมันน้อยมาก เป็นความมันที่มันทำให้รูขุมขนแกมอะดูกว้างขึ้นไหมดูใหญ่ขึ้นไหมดูผิวขรุขระไหมบอกเลยว่าไม่ คือยิ่งยิ่งเหงื่อออกอะยิ่งผ่องยิ่งดียิ่งดูสวย ยิ่งเบลอรูขุมขนสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับตัว Meilinda Soft Matte Skin Fit Powder Foundation ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเฮ้ยทุกคน เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับแป้งพับของแกมเลยอะคือเอางี้แกมอะค่อยได้ใช้แป้งพับเดี่ยวๆ เพราะแกมมีความรู้สึกว่าน้องเขาอะไม่ค่อยเกาะผิว ถ้าใช้คู่กับรองพื้นเนี่ยน่าจะตอบโจทย์คนที่มีผิวมันอย่างแกมมากกว่านะคะวันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการแป้งพับที่ติดทนนาน คุมมันปกปิด คือล็อกผิวเราได้ยาวๆเนี่ยบอกเลยว่าตรงตามคำเคลมที่เขาบอกมามากๆนะคะ ก็แกมอะเออชอบงานแป้งพับญี่ปุ่นนะ แต่แกมีความรู้สึกว่าบางทีแป้งพับญี่ปุ่นอ่ะเขาจะทำให้ผิวเราอ่ะดูตันๆ แล้วก็ดูไม่ใสนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือทำคอนเซปต์แป้งพับสไตล์ญี่ปุ่นที่จะทำให้ผิวมีความเนียนละเอียดเบลอรูขุมขนนะคะ กลืนเข้าสู่ผิวได้ดีมาก ผิวสวยจริงๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ใครที่มีรูขุมขนใหญ่ๆนะคะ คุณน้องคนนี้เนี่ยจะทำให้รูขุมขนของเพื่อนๆอ่ะเล็กลงได้แบบเออทันตาเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นงานที่ปกปิดผิวเนียนแบบหายใจได้ ผิวยังดูเป็นธรรมชาติ ยิ่งเหงื่อออกเนี่ยเขาก็จะกลืนเข้าสู่ผิว แล้วก็ทำให้ผิวดูผ่อง ดูวาว ดู glow ดูสวยเพื่อนๆลองไปดูกันได้นะคะ ก็แป้งตัวนี้นะคะ วางขายอยู่ในราคา สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีวางขายที่ EVEANDBOY Beautrium Watsons Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ เดี๋ยวยังไงแกมทิ้งพิกัดต่างๆไว้ให้นะคะส่วนวันนี้นะคะ น้องแกมลาไปก่อน หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็แกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะ ส่วนวันนี้แกมลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ